ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องผู้รับสร้างเป็นทางการ ผู้ชี้นำทาง ต้าเอง ดักดิส ผู้เริ่มต้น เนโนดีเลย์และเหล่าน้องๆวานิลา ธรรมดี รัชตะชุ่มจิต คุณฟ้า เรเซนดีวิลสารแสงความชั่วร้าย ชาโมพีพี และซีออนนิโอก็ขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนช่องผู้สร้างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เอ่อ อีโท
เริ่มหลังครับผมเอาเลย
เกรดสองสักสามใบใบละสองร้อย กระเป๋าชิบหาย
รีบบินเลย
เราต้องหา
อยากหาเพื่อนบ้าง อยากมีเพื่อนบ้าง
เอาหน้าหนาดูพรีเมียม
จบเลยเนาะ นี่จั่วอะไรไปเลย วันเลยครับได้เข้า ไม่เข้าเอาเลย
เอามาได้หมดแต่เออมาเดียว อาเต้ใส่ซีโร่เหรอเชี่ยกระดูก ใส่ซีโร่นะเดี๋ยวมีแมวของ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทีเลือกให้นะ
ครับ
เอาไม่ให้เลือก
มาแล้วไม่มีเสียงไม่มีเสียง
ตีไม่เข้า นี่จั่วจั่วอะไร เกลือจัดอ่ะ
ไอ้โห จะกลับ จะกลับดาวอย่างเดียวเลย เดียว
หายไปไหน เอออย่าทิ้งฉันไป
ได้ก่อนครับ
โอเค นี่เลยเอาเลย เข้าเลยครับ
อ่ะแล้ว
ลงนะครับ คอมโซครับ โดดไหม โอ้โหจะตีไม่เข้า ทำไมชีวิตมันยากลำบากจังเลยนะ
เข้าเลย
เปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะ เผื่ออยากเปลี่ยนใจ อืม ไม่ไม่เปลี่ยนหรอก
เข้าเลยครับ
มาแล้วอุ้ย ของชีตที่ไม่ฟรอย
ไอจีให้ตังค่าแข่งยัง
กูไม่รู้กูจะไปไหน
ไม่กี่ใบครับ
เออ
ชื่นใจ
ไม่กี่ใบ
ไม่เห็นอะไรนั่นแหละ
ไป
ถ้าไม่รู้ก็แปลว่า
ออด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  อันนั้นกัน
โอเคครับผม
หายแล้ว เลือกตัวนี้บวกตาม G แล้วก็ได้เทคฮิตลุกเรีย
ยังไม่จบหรอเนี่ย
ลุกเรียไม่เกิน G ไม่พี่เล่น
เองจะเกมไปไหนเกมสอง
อ่าไม่ไม่
วัดแวนเลย
เกมแรก
เราลืม
สามหมื่นหก
รายละเอียดการ์ดตัวเอง
สามหมื่นหก
ไม่ตลอดหลายเกมโคตรล่มเลย
เอ็นลุกเรีย ลุกเรีย ใช่
กินสามเลยไหมกินเลยไหม
อ่าอันนี้ สองพันสิบเก้า
โคตรเปลืองบอร์ดเลย เปลืองจริง เปลืองสุดๆเปลืองมาก
บวกสามหมื่นหก สี่หมื่นห้าห้าหมื่นห้าฮิตลุกเรีย ลุกเรียใบหนึ่ง ไม่เธอละครั้ง
อ่า
ใช่ไม่เกินจีโซ ไม่เกิน ไม่เธอละครั้ง ไม่เธอละครั้งแค่เทคฮิตใช่มันไม่เขียนมันไม่เขียนว่ามัน
พี่ที่
โอเค
โอ้โห อยู่ครบเลยครบแก๊งเลยนะ
ใช่แล้ว
ยี่สิบเอ็ด
เยอะไป ตัวเดียวพอเลย เอาไปแบงค์สี่ เยอะไปเป่า
คิดไม่ออกว่าเอามาทำอะไร
เอามาไว้ก่อนนะ
ใช่เราเราต้องเอามาเติมบอร์ดไว้ก่อน
ซัดเลยไหม
ตีดีกว่า เอาไว้ก่อน skill ตีเลยเหมือนนั้น
ใจลายจังรับทิกอะไรนะ
ไม่
เข้าเลย
ห้าหมื่นเก้า
ชี้พลัง
โอเค
ผ่านแล้ว
โอ้โห มือมันห่วยจัง
สิบเก้าเอ้ยสิบเจ็ด ประมาณเนี้ย
คิดก่อนนะแป๊บหนึ่งนะเปลี่ยนตัวไรดีไหมหนึ่งนะ
อือหือ
นี่ปึ๊บ ต่างกันเท่าไหร่อ่ะ
ฮัลโหลใครคือแนปแนปคือใครอ๋อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
ไล ผมไลคนนี้แหละ
เดี๋ยวเข้าไปเลือกรางวัลคนต่อไป
ธนบัตร
แอบมาเฉย
เข้าโซครับจุดสองครับ
อ่ะเบาๆครับหกหมื่นสาม
หนึ่งใบเข้าโซ
เบาๆครับหกหมื่นสาม ทำไมเจเป็นคนอย่างนี้ เบาๆครับ
อืม
ฮิต
คิดแบบ
ดู เอ็น เอฟ ที เหรอ ไม่ต้องเอ็น
ปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองเปลืองครับ
ทีอาร์ ดูเอ็น เอฟที
เบา
เทคคนนี้ครับโซบัส
กล่อง
โดดออกมา
แล้วโปรโมไหมเราเลือกเพียวโมไหมกูเนี่ย
อ๋อ
ไอตัวที่อยู่ข้างล่าง อ่าแต่ว่า
รวยเหลือเกินกดอย่างนี้
มึงไม่บอกว่าไม่มีตัวไหนเอา หมายถึงที่ให้เลือกหลายๆใบไม่ใช่ไอ้ที่เลือกอย่างเงี้ย
ไม่โซมันลง รวยเหลือเกินเล่นอย่างนี้
ก็บอกว่าไม่มีตัวไหนเอา
เปิดสอง
เปลี่ยนแล้ว
ข้างครับ
บอบี
ไม่นะ
ก็เหี้ยแล้วไอ้ตรงที่เป็นกองเนี้ยมันไม่มีอะไรให้เอาแต่
ไปเลือกรางวัลไป
อืม
กองเนี้ย
น่าเศร้า
จะหมดเหรอตัวไหน
แนปครับแนปไปเลือก
ตัว
สิบเก้าครับ
รางวัล
เกรดสอง
ขอสักหมื่นเบาๆ
อยากได้
ไม่บอกไอ้เหี้ยเกลียดแล้ววะ
มึงไม่ถามกูกูจะไปรู้ว่ามึงได้เลือกหรือเปล่า
พี่อยากได้อะไร
เอ้ยเนี่ยยังไม่ได้เลือก
มันจะมีข้างหนึ่งที่ตีเข้ากับตีไม่เข้านะข้างนี้มันเหมือนตีสองตีไม่เข้าอยู่ดีตีสิบสาม
ไม่เลือกมาแล้ว
ใช่ครับ
วันตีครับสิบสองได้เข้า
วชิระ
ไม่เข้าเลย
ไม่เอาอะไรแล้วหมายถึงกองใหญ่ๆที่ยืนเลือก
ออแวนครับจั่ว ได้
ไอกองเนี้ยพี่เขาไม่เอา
เบสิกตอนนั้น เออใช่กองเนี้ยกูไม่เอากูไม่มีอะไรให้เอาแล้ว
ที่เสร็จดูดเลย มือด้วยสองใบ
พี่จะเอาอะไรอ่ะ
กูก็เลือกบัตเตอร์ดาร์ก จะเอาไอ้นี่เทล
แล้วก็เลือกบัตเตอร์ดัก
เขาก็เลือกฮูมูมาแล้วคู่หนึ่ง
แล้วก็เลือกเกียร์ให้เต้ย
ลุกเลย ตีครับ
แล้วก็ฟอนต์
ตีต่อยี่สิบสอง
มึงจะเลือกมาทำเหี้ยเยอะแยะ
ผมมีไอ้เหี้ยเนี่ยแปดใบ
สองได้เหมือนเดิมไม่ลบได้
อ๋อนี่มันเคมีแทงนี่หว่า
เอาลาไป อืมแล้วกูก็เลือกของ
งั้นเข้ามาเลยครับ
โอเคครับสองได้
กล่อง
นี่เป็นเรื่องของกูของเต้ย
ครับ ยิวครับขอยิวพาแวนยีนอีกได้ยีนครับพาแวนยีน
ใช่เหรอ
<laughs> จบเลยครับ
มันไม่มีอะไร
ทำไมพี่โดนมดทิ้งใส่อ่ะ
ต่อพลัง
เจ็บซีดเลย
ควรเอาไปเปลี่ยนแล้ว
ตลอดที่ฉันตีมาทำฉันทำเพื่ออะไรกัน
ได้ได้ได้
ไอ้ผมก็ไม่รู้ผมจะยิวขนาดนี้
ไอ้เหี้ยคนหน้าด้านเลือกแล้วก็เปลี่ยน
คือมันไม่ดีหรอกมันทิกเกอร์เต็มมือเนี่ย
คนหน้าด้านแล้วเลือกแล้วก็เปลี่ยน
ใช่
แล้ว
ตาย
เสร็จแล้ว อีฟอร์
คิด
อย่างนั้นก็เล่น
ผมก็แรกมาก็เล่นกิฟ
อ้าว
บอสเล่นเจียนแล้ว
ได้ ใช่
ในบ้านไม่มีสไปร์สไป
ทิกเกอร์ไม่พอไม่ได้สะสม
มีเกียร์แต่ผมยุ่ง
ไลท์
ครับผม
ผมมีสไปร์สไปร์ใส่
ฟอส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 ข้างกว่า
แต่ประเด็นคืออะไรผมมีของผมมีลายจักรนอครบแล้ว
อือฮึ วันนี้ผมควานทีกันนะ
ให้ผมทิ้งลายไอ้สไปร์
จำไม่ได้มันกินหนึ่งใบกินสองใบเนาะ
ได้เหรอ
ไม่ใช่สไปร์บราวเซอร์แต่มันชื่อ
ว้าวบวกคลิก
ใส่ฟีด
เออนี่แหละจะได้ไม่ต้องซื้อเยอะ
ไอ้บอสใส่ฟีด
ใช่แล้ว
นี่อะไร
คุณจะได้ไปพีจีใส่แวนผมเยอะแยะ
จุดประสงค์หลักของ ของเนี่ยมีอะไรให้ใส่เด็ก เนี่ยกูต้องเอาอันนี้มาใส่เด็กอุลตร้าแมน
โอ้ ผมอาจจะรับก็ได้แต่สามที่มันก็ไม่น่ารับเท่าไหร่
โคตรลำบากยากเข็ญ
เฮ้ยไม่ต้องลำบากแล้วเพื่อนเอากูให้อุลตร้าแมนต้อง
นะเอาจริง
มันแค่ไม่น่า
เก็บของ
กล่องเก็บครับ
อภิลมสักเท่าไหร่นะ
กล่องทุกกล่องในบ้านได้หมดแข่ง
ครับ อุตส่าห์ฮิวไปจะไหลทีนึงก็ ไหลเทียนิดพออย่าไหลเยอะ
ตั้งแต่หมดยุคสแตนที่ซื้อสแตนกล่อง
เออใช่ตั้งแต่หมดหมดยุคซื้อกล่องแล้วได้สแตนหลังกล่อง
คุณจะทำผมเป็น โล
ก็ไม่มีอีกเลย
คุณจะทำผมเป็นโลอาร์ตเลยไหมเนี่ย
กล่องใช้หมดแล้วเฮียเต็มไปหมดเล่นเฮียก็ไม่รู้อีกเลย
เวลา
ตอนนั้นกูซื้อประมาณ
ได้เวลาไปเปลี่ยน
ยี่สิบกล่อง
น่าจะเป็นไปละ
เปลี่ยนรถจากไม่
หารกันหารมือหารเตอร์หาร
ไม่แน่เลย
แต่ใบเดียว
สามคน
ห่างกันสี่คน
ให้กูแข่งบอกมึงจัดทำเหี้ยอะไร
โอ้
หาสแตนแบบแวนได้อยู่
โอ้ no
ซิม
อ๋อตอนนั้นกูหานี่สแตนรอย่อสแตนโกใช่จำได้
สุดจาน แต่ไม่ได้ไง
สแตนแนวหายาก
ไม่ได้อุตส่าห์มีความหวังเป็นเจ็ดเพราะพี่รู้อยู่แล้วพี่จะแข่ง
ไม่ไม่เราได้มาสามใบ
ประมาณจั่วนะ
ถ้าเกมสามมัน
ครับผม
คาเนโร่
ถ้าเกมสามมันไม่สะทกเกตอ่ะ
ปึ๊บ เอาเลย
สแตนแมวเราได้มาเยอะสแตนแมว
แต่ว่าไม่ได้บวกห้าพันเนาะ
ผมเก็บเกียรติ
สามใบ
ต้องลงจากมือ
หนึ่งผมเก็บเกียรติศูนย์เกียรติสองเกียรติสามอ่ะจนเหลืออย่างละใบอ่ะไม่จนเหลือใบเดียว
โกกูได้มาสองใบแล้วก็รอย่ออีกสองใบ สองหรือสี่ไม่รู้
ตอนนั้นไม่มีเกียรติสามแล้วเก็บเหลือเกียรติสองใบเดียวสองใบ
อันนี้ตัวยิงเก็บ
สามสองสองศูนย์
ดีนะเราไม่ได้ไปซื้อกล่องเก้าเก้าตอนที่เราต้องไปหาคี
อะไร
คีฟอย
ขอขอยืมตู้ได้ไหมซึ่งสองรอบไม่มี
โรเจอร์ซี คีนิว
โคตรเหี้ยเลย
ยืมสู้ได้ไหมว่ากูสู้กับ
ได้โซ
มัน
มือของไทยไม่ไหววะ
แต่ว่าออกยากก็ไม่เชิงเพราะ
พรีเมียม สแตนดาร์ด
กูวีล้วนเลย
สแตน เลทมันแตกกระจาย
อือฮึ
ตีก่อนเลย
พรีเมียมเลย
หมื่นนะ
พีพีเอ็น
เป็นเลย
เกียร์
ว่าของไทยกูสู้
ไม่น้อง
หมื่นห้า
ไม่ได้หรอก
วชิระลั่น
สองหมื่นป่ะ
เออ
สองหมื่น
วชิระลั่น
สองสองหมื่นจ้า
ลั่น
ครับ
อ๋อ
อ่ะยี่สิบ
ได้แล้ว
ตัวนั้นเปลี่ยนเอง
สอง
เนี่ยพี่
ซิม
ถามก่อนมือยังไง
เตะครับของบ้านหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีจะอยู่แล้ว
เนี่ยของใหม่มากูยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ยพี่ผมบอกเลย
บอกสองคี
ผมบอกเลยพี่ได้เห็นแน่
พีจีดีกว่า
ได้จอหนึ่ง
พี่ได้เห็นแน่
เอาเลย
กันซิ
เช็คเลย
ไอ้เหี้ยหน้า
นี่
อยู่พลังข้าง
อุ้ยยิว
ได้หิวแล้วอ่ะ
เนี่ยพี่
ไอ้
เชื่อไหม มือแม่งแบบนี้เลยตอนผมเจอพี่อ่ะ
สองหมื่นห้า ใช่เหรอ
เออ
สองห้ารับเลย
แบบนี้
โนทิก
ผ่านแล้วค่ะ
จัวครับ เชื่อป่ะว่าทั้งมือมีไอทิกเกอร์ เชื่อป่ะแวน
เชื่อเชื่อ
ไม่ลุกตีตีไม่ลุกไม่มีลุก โซไม่
เข้า
เนี่ยแล้วผม
โซไม่
เข้า
กดไป
เกลี้ยง
เลย
เจอ
ตอนนี้เด็กก็เยอะอยู่นะแต่ไม่มีกล่อง
ไม่เข้า
โยชิระเอที่ที่ไหนก็ได้แต่
เพราะว่าตีสอง อะไร
ผ่านเถอะ
ทำไมมันอนาถอย่างนี้วะแม่งเอ้ย
ผ่านแล้ว
แม่งเอ้ยทำไมมันอนาถอย่างนี้
สกิลนะ
พยายาม
คอมบัน
โอ้ย
พอลงมา
ผมว่าคุณได้
ได้ตัวหนึ่งบวกห้าพัน ว่าลงมา
โซบัสไงเดียมบวกสาม
อ่าให้ห้าพันตี
คอมโบไม่โซบัสเกสามอ่ะ โซบัสเกสามไหม
ไม่
อ๋อ ไม่ไม่โซบัสเกสามมั้งเลยอ่ะ
ไป
อ่านะ
เข้า
ไม่ผมรอเล่นผมรอเล่น
เกียร์สามมัน มัน
เฮ้ยมันไม่สำคัญหรอกไม่สำคัญหรอก
มันมดไส้
ก็
อะ
ได้นี่แหละเล่นพรีเมียมได้ไง
ของไทยยังไม่มีพี่คิว
ตัวที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ไฮโกแหละที่เปลี่ยนไปแล้ว
อืม
แต่ดาฟ
คิดหนัก
ตอนนี้ภาพ พรีเมียมของลี่
ไปเลยถ้าพูดเป็นพีจีเนี่ยไล่ตี
พูดถึงเขาอยากซื้อไง
ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้
นี่
ให้ผมโดนเก็บมาประมาณสักแป๊บแล้ว
โอ้โหการเล่นสองใบ
มันบวกให้ใครอ่ะมันบวก
บวกให้ตัวเองป่ะ
เอาโดนเหยียบไอ้สัส
บวกให้ตัวเอง
อ่า
เป็นสองหมื่นครับ
ยี่สิบรับก่อนเลยโนทิกครับ
ไม่มันง้อตูดมันง้อ
มันตีเล่นครับ
กูโดนเหยียบที่งาน
ออกมาเลย
มันไม่มีตีเล่นมันจะตีสิบแปดยี่แปดสามแปดเนาะ
ใช่ครับ
ดีนะไม่เหยียบ
สองขีดเท่ากับ
ดีนะไม่เหยียบ
อ่ะ
สามขีด
แต่
ห้าหมื่นสามห้าหมื่นสองสี่แปด ลูกหนึ่งป่ะ อันนี้สี่สี่หมื่นห้าหมื่นสอง
ใช้ยุ่น
สามแปดสี่แปดห้าแปดสองลูกป่ะ
ใช่
สองลูกอ่ะสองลูก
คิว
ลองทำไว้ได้จุด
เอ้ยขอผ่านมือเขาหน่อยพลังข้าง ต่อ พลังข้าง นะนารุมันเห็นเป็นอย่างนี้เลย
เออทำไมนารุไม่ออกงี้
ถ้าจังหวะมันหลุด
เข้าเลย
คู่มันค่อยสูสี
ผ่านแล้ว
ผมไล่ละ
ไลท์สกิล
ชนะสอง
จวดไอทิกเนี่ย
โดนที่ละ
ไล่เลย
อ๋อคอแล้วยกขึ้นมือ
Excel
ชนะสองเตอร์ชนะหนึ่ง
คอแล้วยกขึ้นมือเออ
อ๋อ ใครวะแข่ง
แม่งเอ้ยไม่มีเล่นแล้ว
ที่เล่นดาร์กเหรอ
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยแล้วเอาดาร์กมาเล่นทำไมเราไม่ไหว
อนาถจริงตีข้างครับสิบห้า
กูเล่นแค่สี่แมตช์ไอ้สัสโอ้หัวแตกหัวแตก
เอ้ย
คนนี้บวกห้าเราก็ตอนนี้ให้ พี จี แค่แวนตีนะ แต่มันตีเบาอ่ะ มันไม่รู้ว่า พี จี ไปเพื่ออะไร
ไม่คิดอ๋อปล่อย
ไม่เลย
พูดไปงั้นหรอ
ตีข้าง
ถ้าปล่อยบอกสองที่อ่านแล้ว
ปล่อยก็ได้
แวนตีเลย
เดี๋ยวเข้า
สิบเจ็ดเท่าไรทำเกสามเข้าเลยนะ
<coughs> ขอขอบคุณร้าน The Collector Shop นะครับที่เอื้ออำนวยความสะดวกในการถ่ายคลิปให้นะครับ ร้านอยู่ตรง Big C ลาดพร้าวชั้นสี่นะครับใครอยู่ใกล้โซนนั้นนะครับสามารถไปเล่นซื้อของตรงนั้นได้เลยนะครับเจ้าของร้านใจดีมากครับแหมลืมเพย์แมทก็ยังอุตส่าห์ให้ยืมนะครับก็กลับไปชมคลิปกันต่อครับ
ยีนครับ
เฮ้ย
เขาแฮนด์ยูเก่งเนาะไม่ไง ตีเสร็จผมดูดหมดไอ้นี่โซบาร์ไอ้นี่โดดออกมาลุกเลย นี่ครับยี่สิบเจ็ด ห้าม พี จี
ยี่สิบเจ็ดนะ
ยี่สิบเจ็ดห้าม พี จี
สามสาม
สามสามลูกหนึ่ง
มิดเลย
มิดเลย บอร์ดครับที่ออกข้างครับ ยี่สิบห้าแวน สองคริ
ยี่สิบแปด
จบเลย
เอาต่อรุนแรง
เริ่มมาเริ่มมา โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมลืมเอาการเข้ามือเข้าโซ่เลยโทษเหี้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม ใบที่ใดอะเข้า
เหลี่ยม ที่ไปสองใบ
ไลครับไล
อันนี้ผมช่วยดูนะว่ามีขี้สองใบเผื่อแบบมีใบเดียว
วัดข้างวัดข้าง
โดนลบเท่าไหร่ ไม่ลบ เดี๋ยวรอตีไม่ฮิตก่อน ตีไม่ฮิตก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อรู้เลยนึกเสียออก
อืมขอเข้างี้ดีกว่าคิดไปคิดมายังไงตาหน้าลำบากแล้วชีวิต อะไร ลดการป้องกันเลย
เอ้า อ๋ออยู่ที่
อันนี้ ไหลไหลอีกแล้ว
ปิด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 หา
พอแล้วเยอะไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ทันแล้ว
อันนี้ห้าพัน ว้าวนึกว่ามันยืนแปดพันมาหลอดเลย
มาตีขอสองแปด
ไม่น่ารักเลย
ต้องตีแรงกลับสามพัน เอาหมด เข้าเลย มีพลังจั่วเดี่ยว
โอ้เรียบร้อย
ไปเดียวเลย
ไปเดียวเลยดิ
ฝั่ง ฝั่งฝั่งนี้ดีกว่า
ผมไม่เชื่อเราไม่หยิบ
ลองสกิลมาลองเอาเกียรติหนึ่งจากในดอกเข้าโซ่
ส่งชิลาไม่หยิบ
ครับผม
ผมกันอย่างนี้
ตัวนี้บวกสามพัน
สามสามสาม ตีหมื่น ไอ้นี่
สามอ๋อ อ่าส่วนเขาแล้วเปิดท็อป
อ๋อไม่ได้กดเนาะ
กอง
ลบเท่าไหร่
ไม่ได้กด
เก็บให้แวน
ตีครับ หนึ่งหมื่นหมื่นแปดสองหมื่นแปด
หรือเปล่าอ่ะ
นี่โนทิก
ไม่เสี่ยง
แวนตีเล่นนะครับ
โอ้ กูแซว
มาเลยแถวหนึ่ง
จริงด้วย
จริงเลยผมไม่ได้จั่วด้วย
กดไหม
เอวายยุงไงดัง
กดกดกด
<laughs>
แล้วก็กด
โอ้ no บวยคีเนาะถ้ามันรีไฮตัวเองใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันมันต้องรีไฮตัวเองป่ะหรือแค่โซบ้าเฉย
ก็รีรีรี
รีด้วยเหรอ มันจะเป็น สิบสามยี่สิบสาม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 แปด
ใช่ครับสามแปดสามขีด
อันนี้จะเป็นสี่สอง ห้าสองหกสอง มิดเลย
มิด ทำไม ตีครับ สองสาม
กาดสกุรัว
ไอ้เหี้ยติดลบสาม
อ่ะ ไม่ใช่
ผ่านแล้ว
เป็นจั่ว อยากเล่นอีนี่มากเลยแต่ไม่มีตัวถอดโซแล้วเศร้า ไปเลย อีเจ
สามเอเซียแล้ว
แต่ไม่มีเลีย นั่นนั่นคือปัญหา ลง ทิ้งจั่ว ถ้าแวนเป็นเกียร์สามชาร์จสอง ไม่ช่วยเลย
ไป ไปหนึ่งโซ
หนึ่งสองหนึ่งสองเป๊ะ เป๊ะเลย
นี่นะครับสิ่งที่
ติดที่ตีไม่เข้านี่แหละ อืมโอเคครับเอ่อแบทเทิลเลย
เวฟ
อ่า
สิบแปดครับแวนขอสักหมื่น
ทำเมื่อกี้
มีสกิลอะไร
ทิกไม่มีอะไรครับ
ปล่อยเลย
อย่าตกทิกแค่นี้แวนตีสกิลคาตบะหมดมือ
ตีเท่าไหร่นะขออีกที
คอสองคอหนึ่งคอสองคนนี้ครับลงมาทิ้งโซ่ให้หมดครับ อืมแล้วก็บวกหมื่นห้าแวนตีครับ
กะที่
แวนตีเท่าไหร่
แวนตีสิบสองครับได้เข้า
ผมให้มิดเลย
โอเค บอดครับอาชีพหายแล้วกูอาชีพหายแล้วกูแย่ละ แย่ละ ยี่สิบสองแวน ขอสักหมื่น
อะไรครับ
ยี่สิบสองแวนขอสักหมื่น
ลงไปแปดแล้วนะ
แย่ละ
แย่แล้ว
หัวทิ่ม
อะไรหนึ่งตี อะไรครับ
คนนี้ ทับได้นี่ว่าสิบเก้ายี่สิบสี่สามสี่ครับ
ให้พีจี
จบเลย เอออย่าทำผมเลย
บอดมือเยอะนี่
ไอ้บอร์ดเยอะไม่เท่าไหร่
รักครับเฮีย
ปัญหาคือผมจะเสียชีวิตละอยู่หมดละ อยู่หมดละอยู่ออกมาสี่ใบละออกมาคุ้มละ
ไม่เอาแรกไม่ได้
ตัวล่างโดน
โอ้ไม่จริง ไม่จริง
เช็คต่อว่าหลอก
แล้ว
อะไรครับผมนะใช่
ฮ่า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 
ไม่จริง
ฉันเรียกเพื่อนนะ เหลือไหมเนี่ย
เจ็บเบรกขนาดนี้ แดมเขาขนาดนั้น
โอ้โหยังเหลือ ยังจะเอา
ก็ไม่นะนี่
ไม่
ห้าหนึ่งคืน
ไม่จริง
เฮ้ย ห้าหมดเลย
เรียก
ห้าเกณฑ์หนึ่งหรือศูนย์
เหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อเลยนะ
ตัวที่เกินสองหมื่น
เอาเลยครับ
แต่เขาเกินทุกเลน ไม่มันเลือก
ใช่ ไปแล้ว
เท่าไหร่
โยนได้อยู่ดี
สองแปดสองเจ็ดสองที่สามไหล
พาวเวลนี่ไงเพิ่งได้พาว
แล้ว
ดีทาย เป็นเท่าไหร่นะ ยี่แปดสามแปด
สามแปด
สองไอเชี่ยขาหน้าพันเข้าเลย เพื่อตาย
ไม่ได้ดู